โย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 คิว
วันนี้
วันนี้โย
สนุกแน่สนุกแน่
โย โย
แน่
แย่แย่โยโย
ตอนนี้ไปรับไปรับเพื่อนที่สนามบิน
เลย ที่ไหน ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ดำโยดำโย
มามาจากไหนมาจากไหน
แอฟริกาไอวอรี่โคสโคตดิวัว
ไอ้ โอ้ย โยโยโย
เอานี้นะฮะวันที่รอคอยนะฮะ ดำกลับสู่มาตุภูมินะครับ
วันนี้ที่รอคอย
ที่รอคอย หูเก่าหายพี่เบิร์นพระเอกวะเนี่ย
ใช่
เอานี้นะครับอย่างที่หลายคนรอนะครับ โอ้ยว้า
ยังยัง
ว่าดานโญ่กลับมาเมื่อไหร่มันกลับมาแล้วหลังที่เราถาม
ใช่
ว่าเฮ้ยมึงกลับเมื่อไหร่มันก็ไม่รู้ตัวโอ้ไม่รู้กลับกี่โมงเออกูกลับเออนากู
คุยกับมันไม่รู้เรื่องสักที เออเดี๋ยว
กลับ มึงไม่ต้องถามกูมึง มึงเนี่ย
กูถามมึงกลับกี่โมงมึงก็ตอบแค่นั้นแหละเออวันไหนกลับกี่โมงแค่นั้นเองไม่ต้องแบบพร่ำเพ้อพรรณนา
เอา อืม นะก็มันกลับมันบอกผมว่าตอนแรกเนี่ยมันบอกบ่ายโมง
<laughs> ตอนนี้
นะฮะตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วกูงง
<laughs> มันขยับครึ่งชั่วโมงได้ไงวะ
เออเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยพิธีการต้อนรับดานโญ่เซก้าเนี่ยจะ หาหรือหันขนาดไหน
พิธีการต้อนรับมึงไม่เอากองยาวมาด้วยวะลำกองยาว
มาตุภูมิ กูกลัวเขาไม่เอาเข้า มันไปอยู่นู่นนะกูเห็นถ้าใครติดตามไอจีดานโยนะ
โอ้มาดเยอะเกินกลับมาเวียนตบให้หัวลั่นเลย
ใส่ทอง นี่เขานั่งเขานั่งอยู่ในรถนี่
เออเออถ่ายรูปเนี่ยใส่ทองเต็มคอเลยข้อมือ
โอ้ยโยเออ
คิดแต่คิดถึงมันคิดถึงมันมันตลกดี
เออ
แต่อยู่ก็แกล้งมันดีสนุกดี
มีแฟนๆบางคนนะเขาบอกว่าเม้นมาดานโญ่ไม่อยู่ผมเลิกติดตามนะไอ้เหี้ยเหมือนเป็นความผิดพวกกูอีก
เอ้ย มันกลับบ้านเดี๋ยวมันมาก็รอแป๊บนึงสิเออ
เออ เออ
ไม่จริงๆมันกลับมามันต้องเดินกลับสนามบินมาที่ห้องมันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินไป
โอเค ปิดให้ให้มันสนิทป้าบนี้ปุ๊บ หายแล้ว โมเนี่ยไอ้ใกล้ไป
ตอนนี้นะฮะเรายืนรอเพื่อนรัก หักเหลี่ยมโหดอยู่
ประมาณสี่แล้ว
สี่นาที
สี่ชั่วโมงแล้วอีกเยี่ยม
มันบอกว่ามันจะลงเครื่องบ่ายโมงครึ่ง
ครึ่ง
ตอนนี้บ่ายสองสิบห้าจะชั่วโมงแล้วแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมฮะเรามาเซอร์ไพรส์โดยที่เราไม่รู้ด้วยนะฮะว่ามันลงสายการบินไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถึงหรือยัง
ถ้าตามที่เราคาดคิดคือมันบอกว่าลงแล้ว
ไปดูเมื่อกี้ เดี๋ยวภาพ insert น่าจะเห็นเดี๋ยวรอดูถ้าไม่เจอเนี่ย
กูกลับ
ยังฮาเลยมึง อี พี นี้ยังฮา
<laughs> มารอแล้วก็ไม่เจอตลกมากครับผม
นะ เออ
โทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
หรือเบอร์นี้มันไม่ได้ใช้แล้ว
ดูหน้ามันเลย
<laughs>
กูรอมึงชั่วโมงกว่ากูรอตั้งแต่เที่ยงกว่ามึงบอกเครื่องลงบ่ายโมงบ่ายครึ่งไอ้นี่บ่ายสองกว่าแล้วไอ้หน้า
อ๋อไอ้มึงมาด้วยเหรอ
มึงออกมายัง
ไอ้สัตว์มึงออกไปเร็วๆเลยกูจะไปซ้อมบอลแล้วไอ้หน้า
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไป
มึงเอากระเป๋ายังไง
เดี๋ยวที่
เร็วๆไอ้เดี๋ยว อาร์ เจ เค มันเสีย
ได้ได้เดี๋ยวกูออกไป
เออเออเออโอเค
ซาเลเฮ ลา ไอ้ดำกลับมาแล้ว
ไอ้ดำมากลับมาแล้วไอ้ดำดำดำไอ้ดำมากลับมาแล้วไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำมากลับมาแล้ว
เฮซีลา ฮาซาเฮ เล เฮ ลา
ไอ้ดำมากลับมาแล้ว
อะพอ
ยินดีต้อนรับกลับประเทศไทย
เย้
เขารอมึงทั้งประเทศมึงรู้ไหมเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวมึงออกไปนะคนตั้งรับเป็นเฮียบอ่ะ เอ้
เย้
ย
สอเลย
เอ้ ยไอ้เหี้ยหน้ามึงมันถึงว่ามึงทาเหี้ยอะไรบนหน้ามึงไอ้สัสฮะ
อืมไอ้เหี้ย
เหี้ยพวกมึงคิดถึงกูขนาดนี้เลยเหรอเหี้ย
หืม หืมไอ้เหี้ยมึงดูดิ
พอใจพอใจกับผลงานการกลับบ้านในครั้งนี้ไหมฮะหลังจากที่ไปแข่งขันมา
อ่ะ อ่าครับผมเป็นไงบ้างฮะ
เป็นไงฮะจบจบที่เท่าไหร่ฮะ อันนี้บอลแอฟริกันครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์มึงมึงบ้ามึงมึงบ้าไม่ได้มึงใส่อะไรเต็มตัวไปหมดเนี่ย
กู กูไม่ได้ไปเก่งเลยเออกูไปไป holiday ก็ก็โอเคแหละโอเค
อ๋อ
กูกูกลัวอะไรปะ
กูพ่อมึงไป มึงไม่ต้องมายุ่งเลย
ไอ้สัตว์
ไม่นั่งนั่งเครื่องบินมากี่ชั่วโมง
โอ้ไอวอรี่โคสไปนู่นน่ะเจ็ดชั่วโมง
ไปไหนอย่าเพิ่งไปลง
ที่ อาดิสอาเบบาแล้วก็อาดิสอาเบบานั่งที่นี่
อาดิสอาบาบา
อาดิสอาเบบาคือประเทศอะไร
อาดิอาดิอาดิสเอบาบา
เอธิโอเปีย เอธิโอเปียไม่ใช่ใช่ปะ
ใช่เอธิโอเปียใช่
แล้วจากเอธิโอเปียมาไทยเลยเหรอ
มาที่นี่ประมาณเก้าชั่วโมงละเออ
โอ้ยก็ไม่นานเท่าไหร่นี่
สิบห้าสิบหกชั่วโมง
เออสองต่อฮะ
คนเหนื่อยเลยใช่โอ้เมื่อยนะ
เมื่อยไหม ตอนถามถามถามจริง
นั่งขาติดขาติดเบาะไหมขา
เออใช่ปะมันแคบปะ
เข่าเจ็บเข่าปะ
ตอนนี้เดินไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้วขาเมื่อยแล้ว
ใช่ไหม
ปกติมันก็เดินไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่แต่
มึงอย่ามายุ่งมึงอะ
โทษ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 
แต่ตอนตอนตอนนั่งอ่ะมันมันมัน
มึงให้อะไรกับกูวะ
มัน
ถือไว้ไม่เอาใส่ไว้ใส่ไว้ไอ้ใส่ไว้
โอ้โห ไป
ใส่ไว้ใส่ไว้เออคุยก่อนคุยกับมึงหาให้เกียรติกูเดี๋ยวกูรอมึงเป็นสองสามชั่วโมง
ร้อยไอ้เหี้ย ตอนนั่ง ตอนนั่งอ่ะ
ดีแล้วไงไอ้สัตว์
ตอนนั่งจริงไหมที่เขาบอกมันเมื่อยแล้วมันห้อยมันวางเลยเหรอ
เออเออห้อยลงไปกับพื้นอ่ะ มันยาวไปขาสาม
ไม่จริงหรอกมึงมั่วแล้วมึงมั่วแล้ว
แฟนๆคิดถึงมึงมากเลย
ใช่ใช่กูกูคิดถึงเขาด้วยเออ
เออ
นี่เขาบอกว่าถ้ามึงไม่อยู่เขาจะไม่ติดตามแล้วรายการเราอ่ะ
กูกลับมาแล้ว เออดีแล้วกูเคยบอกมึงแล้ว
โอ้โห
ไม่เชื่อกู
เขาดูยิ่งกว่ามึง
เดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวอยู่จะดูแน่มึงอ่ะ
ล่ะ
ไม่มีคนดูยิ่งกว่าเดิมอีก
ไม่แล้วแล้ว แล้วจะกลับมาเข้ารายการสัปดาห์หน้าใช่ไหม
วันนี้วันนี้ได้ไหมวันนี้ได้ไหม
ได้ วันนี้ก็ได้อยู่นะได้ได้
นี
ไหวหรือ
ได้วันนี้
่
เปล่า
ได้ไหวอยู่
สปิริตคุณแรงกล้าป่ะ
กลัวเปล่าอ่ะ
เออตอนนี้เข้าไปซ้อมแล้วก็
เฮ้ย
วันนี้ซ้อมด้วยเหรอ
ซ้อมซ้อม
กี่โมง
professional ดีก็เลยซ้อมห้าโมง
กี่โมงเร็วกูจะไปเหมือนกันเนี่ย
เอออย่างแรกก็ซ้อมห้าโมง
อ่างั้นงั้นงั้นวันนี้เข้าไลฟ์ได้นะ
โอเค
เข้าได้เข้าได้เจอ
โอ
เออโอเค
กัน
เคสองทุ่มมาเจอกัน
เจอกันสองทุ่ม
นี
สนุกแน่ๆไหม
่
แน่แน่
อาเซโลโป
โอ้เฮเป
อาเซ อีกอึดใจเดียวอ่ะ
อืม
จะกลับแล้วนะเมื่อกี้
ใช่
เพราะว่าผมไม่ต้องไปซ้อมแต่นี่พอดีเดินมาพอดี
ใช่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 
แล้วมันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผมว่าโทรหามันไม่ติดไอ้นี่มันแสบ
เออ ใช่ เดี๋ยว
นี่สาวนี่สาว
ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับแล้วแล้วก็ตอนนี้จองตั๋วเครื่องบินไว้เรียบร้อย
ใช่เราก็จะกลับไปที่เอธิโอเปียทุย
นะฮะ อ่ะนี่แหละฮะภารกิจ
สุดยอดถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ตามหา
เพื่อนรัก
ตามหาอาโฟอาโฟอาโฟอยู่ข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังแหมโสเลเป๋มันอยู่ข้างหลัง
ตามหาตามหาหัวใจ เฮ้ย
โสเลเป๋
เฮ้ยมันโยหญิงโยหญิง